ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ เจริญพร สอนพุทธมารดา สอนอภิธรรมพุทธมารดา Netherlands.
Yes.
Yeah, today is a very significant day in uh, Thai Buddhist tradition.
Yes.
นะพระอาจารย์ today.
So we Thailand, we're gonna do alms offering in the morning.
Yes, yes.
Yes. So you can see the people who come here today, they come to show respect Luang Pu.
แล้วอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพิธีในช่วงตอนบ่ายของงานทอดกฐินในวันนี้ที่วัดพุทธารามเมือง Waalwijk ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ในกรณีที่ว่าท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าที่นี่วัดไหนหรืออะไรอย่างไร แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์แล้วเนี่ย เราก็จะทราบกันดีว่าที่วัดนี้ก็จะมีพิธีการต่างๆนะคะ แล้วก็ในวันนี้มีสิ่งที่พิเศษมากเลยค่ะ ทราบว่าในห้องพิธีตรงนี้นะคะ จะมีกล้องถึงสี่ตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นในกิจกรรมพิธีเนี่ยก็จะมีการอัด และท่านสามารถที่จะไปติดตามรายละเอียดกิจกรรมพิธีทุกอย่างได้นะคะ เข้าไปที่เพจของทางวัดของวัดพุทธาราม แล้วก็เมื่อตะกี้ได้เรียนถามท่านพระอาจารย์ว่าจะเข้าไปดูที่ไหนอะไรยังไงก็เป็นที่ของลิงก์ที่ท่านจะใส่ไว้ให้นะคะ ก็ติดตามนั้นกันต่อๆไปก็แล้วกัน แล้วก็หมายถึงว่าเราจะได้ชมกันอย่างไม่ต้องพลาดกิจกรรมอะไรใดๆเลย ในส่วนของดิฉันที่ได้อัดในวันนี้ก็จะแตกต่างกับทุกครั้งนะ ดิฉันคิดว่าเพราะว่าคนเยอะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเอ่อก็กลัวว่าจะไปเดินผ่านกล้องหรือไปบังกล้องหรืออะไรอย่างไร เพราะฉะนั้นก็ได้เฉพาะในบางจุด แต่ไม่เป็นไรค่ะ ได้เห็นบรรยากาศทั่วๆไปก็นำมาฝากท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจกิจกรรมเต็มๆก็เข้าไปที่เพจของวัดพุทธาราม แล้วก็ที่นั่นจะมีลิงก์ให้ติดตามกันได้ทุกกิจกรรมในพิธีในวันนี้ค่ะ สาธุอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ